เกมวันนี้นะคะถือว่าดีนะคะ ยกเว้นพาร์ 5 3หลุมค่ะ เพราะว่า ไม่เป็นไปตามแผนเท่าไหร่นะคะค่ะ รวมๆแล้วคือดีคิดว่าค่อนข้าง perfect เลยค่ะวันนี้ค่อนข้างเกินคาดนิดนึงกับที่จินตนาการไว้ตอนก่อนเข้าเกมจริงๆนะคะ คิดไว้ว่าคงคุมช็อตให้ดีคง-4ค่ะแต่พอเห็นเกมตัวเองปุ๊บก็คิดว่า-5ได้ค่ะ
ตั้งไว้ที่ -4
มันก็-5จริงๆ ไม่น่าพูดเลย
หลุมที่เสียโบกี้เป็นไงครับ
ส่วนที่เสียโบกี้เหรอคะ ก็ ขอนึกก่อนนะ หลุมอ๋อ โอเคหลุมที่เสียโบกี้ก็ จะบอกว่าเสียมันก็เสียตั้งแต่tee shot เลยค่ะเพราะว่ามันสไลด์ ค่ะ ออกขวาไปก็ช็อต2ถือว่าทำออกมาได้ดีนะคะ แล้วก็ช็อต3มันไปอยู่ rough หลังทรายค่ะแล้ว rough ค่อนข้างหนานะคะ แต่คิดว่า มันจะไม่ได้ดึงขนาดนั้นค่ะ ก็เลยชิปออกไป แล้วก็ไม่คิดว่าแบบทางมันจะไม่ได้ลงขนาดนั้นด้วยนะคะเพราะ